สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มที่ สาม ชื่อกลุ่มว่าพจมานนะคะ สมาชิกในกลุ่มเรามีทั้งหมด แปด คนค่ะ สมาชิก หก คนเลือกทำการบริหารเวลา โดยส่วนมากมีเป้าหมายให้นอนเร็วกว่าเมื่อก่อน มีตั้งแต่สี่ทุ่มครึ่งไปจนถึงเที่ยงคืนไม่เกินนี้ค่ะ และตื่นภายใน แปดโมงเช้ากันทุกคน ส่วนสมาชิกอีก สอง คนเลือกทำเรื่องการบริหารบุคลิกภาพและร่างกาย โดยมีเป้าหมายคือลดน้ำหนักให้ได้ ห้า กิโลกรัม ส่วนเพื่อนอีกคนนึงคือเพื่อลดอาการภูมิแพ้ที่ตัวเองเป็นอยู่ให้ลดลงค่ะ ต่อจากนี้ก็จะเป็น Weekly Update ทั้งหมด สิบเอ็ด สัปดาห์ของสมาชิกภายในกลุ่มเรานะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มกันที่ดิฉันเลยนะคะ ดิฉันนางสาวพงษ์พงานิมิทวิน เลขที่ ห้า ห้องย่อยที่ สิบเอ็ด ค่ะ ภารกิจจิ๊กซอว์ของดิฉันนะคะ ก็คือการบริหารเวลาค่ะ เนื่องจากเมื่อก่อนนะคะ เป็นคนที่นอนเช้าแล้วก็ตื่นไม่เป็นเวลาค่ะ จะมีเวลานอนแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวัน ทำให้ไม่ค่อยมี passion ในการทำกิจกรรมในแต่ละวันค่ะ จึงอยากจะปรับเปลี่ยนเวลานอนให้กลับมานอนเวลาเที่ยงคืนตื่นตอน แปดโมงเช้าค่ะ เพื่อที่จะได้มี passion แล้วก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆในแต่ละวันได้มากขึ้นค่ะ สำหรับหน้าถัดไปนะคะ ก็จะเป็น Weekly Update ทั้ง สิบเอ็ด สัปดาห์ของดิฉันค่ะ สรุปเป้าหมายจิ๊กซอว์ของดิฉันกันนะคะ ดิฉันสามารถทำตามเป้าหมายการนอนได้สำเร็จค่ะ โดยได้เริ่มนอนเที่ยงคืนตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมนะคะ หลังจากนั้นเพิ่มความถี่จนสามารถนอนเที่ยงคืนมาจนถึงปลายเดือนพฤศจิกายนได้สำเร็จค่ะ สำหรับเวลาตื่นนอนนะคะ เริ่มคงที่ตั้งแต่เดือนตุลาคมค่ะ โดยตอนเช้าร่างกายจะสะดุ้งตื่นเองอัตโนมัติค่ะ อาจจะมีตื่นก่อน แปดโมงบ้างหลัง แปดโมงบ้างนิดหน่อยค่ะ แต่เวลาตื่นคงที่มาโดยตลอดค่ะ ค่ะ สำหรับการประยุกต์ใช้นะคะ ได้มีการนำทุกๆบทเรียนมาใช้ได้อย่างคุ้มค่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารเวลา การบริหารการเงิน การเรียน หรือว่าการเล่นสื่อโซเชียล หรือว่าการดูแลร่างกาย หรือการออกกำลังกายนะคะ สำหรับการถอดบทเรียนนะคะ แค่เราปรับปรุงเวลานอนหรือบริหารเวลานอนให้ดีก็จะมีประโยชน์มากมายที่ตามมาค่ะ แต่เนื่องจากมันเป็นความเคยชินเก่าๆของร่างกายเรานะคะ ก็จะทำให้ช่วงแรกๆใช้เวลาเริ่มต้นนานนิดนึงค่ะ ค่ะ สำหรับการถอดรหัสพัฒนานะคะ ได้แก่ความพยายาม ความอดทน และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการให้รางวัลความสำเร็จกับตัวเองค่ะ เพราะจะทำให้เรารู้สึกว่าปลายทางของเรามันคุ้มค่าค่ะ
ต่อไปนะคะ ดิฉันทิตภา ปัทมวิทูล เลขทะเบียนนักศึกษา หก สาม ศูนย์ เก้า หก แปด หก สอง สอง ห้า เลขที่ หก ห้องย่อยที่ สิบเอ็ด ค่ะ เป้าหมายที่เลือกมาพัฒนาจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเวลานะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบนั่งทำงานกลางคืน เข้านอนตีหนึ่งตีสอง ซึ่งส่งผลให้ตื่นสายไปด้วยค่ะ โดยกำหนดเป้าหมายไว้ว่าจะเข้านอนสี่ทุ่มและตื่นเจ็ดโมงครึ่งให้เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ ต่อไปก็จะเป็น weekly update ช่วงสัปดาห์แรกๆก็จะเห็นว่าทำได้ติดต่อกัน พอผ่านมาเข้าสัปดาห์ที่สี่จะเริ่มเห็นว่าเข้านอนไม่ตรงเวลาหลายวัน เนื่องจากเป็นช่วงสอบกลางภาค แต่หลังจากผ่านช่วงสอบไปแล้ว พอเข้าสัปดาห์ที่หกก็กลับมานอนตรงเวลาได้อีกครั้งค่ะ ผลในสัปดาห์ที่เจ็ดยังไม่ต่างไปมากนะคะ แต่หลังจากสัปดาห์ที่แปดเป็นต้นมาก็เข้านอนและตื่นได้ตามที่กำหนดเป้าหมายไว้ทุกวันค่ะ ส่วนถัดมาก็จะเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะ อย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ สัปดาห์ที่ทำได้ค่อนข้างแย่ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ สี่ และ ห้า นะคะ เนื่องจากติดสอบกลางภาค โดยรวมเนี่ยจะสามารถสรุปผลได้ว่า จากการทำภารกิจจิ๊กซอว์ต่อเนื่อง เจ็ดสิบเจ็ด วัน เข้านอนตรงเวลาไปได้ หกสิบสอง วัน และตื่นตรงเวลาไป เจ็ดสิบหก วันค่ะ ในส่วนของการถอดบทเรียน ข้อดีที่ได้คือได้เป็นตัวเองที่ดีขึ้น มีสุขภาพที่ดีขึ้น และจากมุมมองของดิฉันคิดว่าไม่มีข้อเสียในการทำภารกิจจิ๊กซอว์นะคะ แน่นอนว่ามันอาจจะต้องฝืนตัวเองกันบ้าง แต่การได้ทำอะไรเพื่อตัวเองมันก็ดีมากจริงๆค่ะ ในส่วนของการสรุปผลนะคะ โดยส่วนตัวคิดว่าทำสำเร็จ และได้นำสิ่งที่ได้เรียนมาประยุกต์ใช้มากพอสมควรเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเฌอมาศ ชนทิชานันท์เลขที่ สิบห้า จิ๊กซอว์ของหนูคือจิ๊กซอว์ด้านอารมณ์ค่ะ สถานการณ์ในปัจจุบันคืออารมณ์อ่อนไหวง่าย หงุดหงิดง่าย และเกิดความเครียดสะสมนะคะ และเกิดการพักผ่อนไม่เพียงพอ นอนน้อย คิดมาก ชอบเอาความกังวลมาใส่หัวค่ะ Smart Target ก็คือ นอนห้าทุ่มและตื่นแปดโมง รวมถึงการลดโซเชียลและปรับอารมณ์ค่ะ ส่วนต่อไปเป็น Weekly Update ทั้งหมด สิบเอ็ด อาทิตย์นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยายน ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน รวมทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด วัน โดยใน Weekly Update แต่ละอาทิตย์ หนูจะรายงานความคืบหน้า ทั้งด้านการนอน ด้านอารมณ์ และกิจกรรมยามว่างนะคะ ซึ่งหนูได้จัดทำ Planner นะคะ โดยแบ่งออกเป็น สาม หัวข้อได้แก่ หากิจกรรมยามว่างทำหนึ่งอย่างต่อวัน เล่นโซเชียลวันละไม่เกิน สี่ ชั่วโมง และเลิกเล่นโซเชียลก่อนนอน หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ในส่วนต่อไปเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ ในส่วนแรกคือตารางอารมณ์ เราสามารถบันทึกอารมณ์ในแต่ละวันของเราลงไป เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ของเราในแต่ละวัน ทำให้เราสามารถปรับตัวในอนาคตได้ว่าวันนี้เราอารมณ์อย่างไรและสามารถปรับตัวได้อย่างไรบ้าง ซึ่งหนูสามารถเห็นได้ชัดว่าอารมณ์ของหนูมีความมั่นคงมากขึ้นและหงุดหงิดได้น้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ในส่วนที่สองคือตารางบันทึกเวลาการนอน ซึ่งในช่วงแรกมีการนอนไม่ถึง หก ชั่วโมงต่อวัน แต่ช่วงหลังมีการนอน เจ็ด ชั่วโมงถึง เจ็ด ชั่วโมงครึ่งต่อวันค่ะ สรุปผลจิ๊กซอว์คือ ทำไม่สำเร็จตามเป้าหมาย แต่มีการพัฒนาและปรับตัวดีขึ้นจากช่วงก่อนเริ่มทำ ด้านการนอนไม่สามารถทำได้สำเร็จตามเป้าหมาย แต่ว่าสามารถนอนไวขึ้นและสามารถตื่นได้ตามเป้าหมายตลอด สามารถลดการเล่นโซเชียลไปได้อย่างเห็นได้ชัด และหากิจกรรมยามว่างทำ ทำให้เกิดอารมณ์คงที่ลดการหงุดหงิดน้อยลง และมีเวลาให้คนรอบข้างมากขึ้น ทำให้เกิดความรู้สึกสบายใจและความกังวลใจน้อยลง ช่วงแรกๆในการเริ่มทำเนี่ยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ยาก เป็นสิ่งที่ไม่เคยทำ แต่ช่วงหลังๆมีการปรับตัวจนเป็นกิจวัตรที่ทำได้เกือบทุกวันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาวดีแป้นเกต ห้องย่อยที่ สิบเอ็ด เลขที่ ยี่สิบห้า คณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชาภูมิศาสตร์ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาถอดบทเรียนจิ๊กซอว์ในวิชา TU หนึ่งศูนย์แปด โดยภารกิจคือเป้าหมาย สิบเอ็ด สัปดาห์ ที่จะทำให้อาการภูมิแพ้ลดลง หน้าตาสดใสขึ้น ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นค่ะ โดยปัญหาของดิฉันก็คือ เป็นภูมิแพ้บ่อย ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง หน้าตาไม่สดใส และสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีค่ะ และนี่คือการปฏิบัติภารกิจตลอด สิบเอ็ด สัปดาห์ของดิฉันค่ะ และนี่ก็คือหลักฐานเชิงประจักษ์ค่ะ โดยดูได้จากใต้ตาค่ะ แต่ก่อนใต้ตาคล้ำมาก แต่พอปฏิบัติภารกิจ ใต้ตาก็สดใสขึ้น ไม่คล้ำเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ สรุปผลจิ๊กซอว์ Smart Target นะคะ จากการปฏิบัติภารกิจในจิ๊กซอว์ Smart Target ตลอด สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นสำเร็จลุล่วงค่ะ อาการภูมิแพ้ลดลงจนเหลือสัปดาห์ละเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น ร่างกายแข็งแรงมากขึ้น โดยดูได้จากภาพในหลักฐานเชิงประจักษ์ก่อนหน้านี้ค่ะ เป็นภาพใต้ตาที่สดใสขึ้น ไม่คล้ำเหมือนเมื่อก่อนที่จะปฏิบัติภารกิจค่ะ ถอดบทเรียนนะคะ ต้องเพิ่มการนอนเร็วให้มากกว่านี้ และการออกกำลังกายก็ต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอค่ะ การประยุกต์ใช้ การปฏิบัติภารกิจในแต่ละครั้ง ดิฉันก็ได้นำความรู้แล้วก็ทักษะจากในห้องเรียนเนี่ยมาประยุกต์ใช้อย่างเต็มที่ตลอดทุกครั้งค่ะ ทั้งความรู้ในห้องใหญ่แล้วก็ความรู้ในห้องย่อยเลยค่ะ รหัสพัฒนา ขยัน อดทน ตั้งใจค่ะ เพราะโดยส่วนตัวแล้วดิฉันเป็นคนไม่ค่อยขยัน แล้วก็ไม่ค่อยตั้งใจทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ค่ะ ดิฉันจึงต้องมีความขยัน แล้วก็ตั้งใจมากเป็นพิเศษค่ะ
สวัสดีค่ะใบข้าวนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดบทสรุปของจิ๊กซอว์ที่ทำไปตลอด สิบเอ็ด สัปดาห์ค่ะ ที่เลือกทำนะคะเป็นจิ๊กซอว์ด้านการบริหารจัดการเวลาค่ะ เพราะว่าจากผลตอนแรกเนี่ย ในด้านเวลาจะเป็นด้านที่แย่ที่สุด เพราะว่านอนดึกไม่มีสมาธิทำให้ทำงานได้ช้าด้วยค่ะ การตั้งเป้าหมายนะคะ ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเข้านอน ห้าทุ่ม ตื่น แปดโมงเช้า จนเป็นกิจวัตรประจำวันไปเลยค่ะ หลังจากได้ทำนะคะ ก็มีการอัปเดตจิ๊กซอว์ประจำสัปดาห์ตลอดทุกๆสัปดาห์ค่ะ จากสัปดาห์แรกนะคะ ก็จะนอนเฉลี่ยอยู่ที่ไม่เกินตีหนึ่งครึ่งเป็นส่วนมากค่ะ แล้วการตื่นนอนก็จะตื่นอยู่ในช่วงไม่เกิน แปดโมงถึง แปดโมงตรงตลอดทุกวันเลยค่ะ ในสัปดาห์ที่ แปด เริ่มเห็นผลมากขึ้นนะคะ เพราะว่าแค่ ห้าทุ่มกว่าๆก็นอนหลับเองโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ส่วนถัดไปในวีคที่ สิบ ค่ะ เป็นช่วงใกล้ final นะคะ ทำให้จะนอนช้ากว่าในสัปดาห์ที่ แปด มากๆ โดยส่วนมากจะนอนที่เที่ยงคืนครึ่ง หรือมีเกินตีหนึ่งบ้างค่ะ แต่จะไม่เกินตีหนึ่งครึ่ง ส่วนเวลาตื่นก็จะตื่นสายกว่าปกติ แต่ว่าก็จะเฉลี่ยที่ประมาณ แปดโมงครึ่ง แล้วก็ลุกมาเรียนก่อน เก้าโมงตลอดค่ะ สรุปผลจิ๊กซอว์ สิบเอ็ด สัปดาห์นะคะ หลังจากผ่านไปทั้ง สิบเอ็ด สัปดาห์เนี่ย ยังทำเป้าหมาย ยังทำตามเป้าหมายให้สำเร็จไม่ได้ค่ะ แต่นอนไวขึ้นกว่าเมื่อก่อนที่เป็นตีหนึ่งและตีสอง ส่วนการตื่นนอนก็สามารถตื่นนอนได้เป็นกิจวัตรตอน แปดโมงเช้า โดยรวมก็มีเวลาพักผ่อนมากขึ้นกว่าปกติ แต่ยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายค่ะ การนอนในช่วงที่ไม่มีสอบ หรือช่วงที่ยังไม่ใกล้ final เนี่ย จะนอนไวกว่าช่วงที่สอบ เฉลี่ยก็จะนอนที่ประมาณ ห้าทุ่มถึง ห้าทุ่มครึ่ง แต่เนื่องจากสัปดาห์หลังๆเป็นช่วงใกล้ final ทำให้งานเยอะมากๆ เลยขยับมาดึกขึ้นเป็นช่วงเที่ยงคืนไม่เกินตีหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไทเลศรีทวีกุล เลขที่ สามสิบห้า ห้องย่อย สิบเอ็ด นะคะ อันนี้เป็น smart target ที่วางไว้ค่ะ เลือกจิ๊กซอว์ในด้านของการบริหารเวลามาใช้นะคะ ต้องเกริ่นก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้ตอนปิดเทอมนะคะ เป็นคนที่ใช้ชีวิตสุดโต่งมากๆเลยค่ะ ติดเกม นอนประมาณตีหนึ่งตีสองแทบจะทุกคืนเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยใช้ชีวิตไม่ productive เอาซะเลยแบบชีวิตแบบระบบพังมากๆค่ะ ก็เลยเลือกด้านนี้มานะคะ เป้าหมายคือนอน ห้าทุ่มตื่น เจ็ดโมงเช้ารวมถึงการวางแผนทำกิจกรรมเป็นกิจวัตรเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดู weekly update นะคะ อันนี้เป็น weekly update ตั้งแต่ week ที่หนึ่งเลย จนถึง week ที่ สิบเอ็ด เลยค่ะ ก็จะมีการเขียนว่าทำอะไรลงไปบ้างนะคะ แล้วก็บันทึกการนอนตลอดเลยค่ะ อันนี้เราใช้จากแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Sleep Cycle นะคะ แอปนี้เนี่ยค่ะจะบอกเวลานอนของเรา แล้วก็บอกว่าเราหลับลึกไหม แต่ละชั่วโมงเลยค่ะ อันนี้บันทึก สี่สิบเจ็ด คืนย้อนหลังนะคะ ได้ average time ที่ แปด ชั่วโมง สิบหก นาที quality ได้ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ย ก็ชีวิตก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันค่ะ มาสรุปผลจิ๊กซอว์กันนะคะ หลังจากผ่านไป สิบเอ็ด สัปดาห์เนี่ยทำตามเป้าได้จริงๆ คือ หนึ่ง เดือนเต็มๆเลยค่ะ ที่สามารถนอน ห้าทุ่มตื่น เจ็ดโมงเช้าเป็นกิจวัตรนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองตั้งใจมากๆเลยค่ะ ที่จะแบบว่าทำ challenge นี้ให้ได้จนสำเร็จเลยอะค่ะ ส่วนเรื่องการเล่นเกมนะคะ ก็คือค่อยปรับลง จนในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเล่นเดือนวันแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งเองค่ะ รู้สึกว่าเกมไม่ได้จำเป็นเลย แล้วก็นำบทเรียนมาประยุกต์ใช้นะคะ จนทำให้ดีกว่าตอนปิดเทอมเยอะมากๆค่ะ รู้สึกตัวเองใช้ชีวิตอย่างเป็นระบบขึ้นมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนันท์เหลืองอารามนะคะ ห้องย่อย สิบเอ็ด เลขที่ สี่สิบห้า ค่ะ วันนี้ก็จะมาถอดบทเรียนจิ๊กซอว์กันนะคะ ก็ที่เลือก การบริหารจัดการเวลามา เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่นอนเกินตีสองทุกวัน แบ่งเวลาชีวิตได้แบบไม่ดีเท่าที่ควรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเลือกที่จะทำบริหารจัดการเวลา เป้าหมายก็คือการนอนก่อนห้าทุ่ม ตื่นแปดโมงเช้าทุกวันค่ะ นี่ก็จะเป็น weekly update ตลอด สิบเอ็ด สัปดาห์ในการทำตามแผนจิ๊กซอว์นะคะ ก็จะมีการบรรยายว่าสัปดาห์นี้เราทำตามแผนที่เราวางไว้ได้มากได้น้อย จากแผนที่เราวางไว้เท่าไหร่ค่ะ หลักฐานการนอนจากโหมด sleep ในมือถือนะคะ ก็เวลานอนเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงค่ะ สรุปผลจิ๊กซอว์นะคะ จากการทำตามแผนจิ๊กซอว์ Smart Target ครบทั้ง สิบเอ็ด สัปดาห์แล้ว ยังทำตามเป้าหมายที่วางไว้ไม่สำเร็จค่ะ แต่ก็ได้พัฒนาตัวเองในด้านการนอนให้ไวขึ้นได้ ถึงแม้บางวันเราอาจจะทำไม่ตรงตามเป้า แต่ที่เห็นผลได้ชัดคือการที่ตื่นเช้าทุกวันค่ะ ทำให้มีเวลานอนเฉลี่ยเพิ่มขึ้น และมีเวลาใช้ชีวิตทำนู่นทำนี่มากขึ้นค่ะ เพราะว่าเราไม่ตื่นสายค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยดางามจำรัดเลขทะเบียน หกสี่หนึ่งเจ็ดหกแปดสามหนึ่งหกสาม อยู่ห้องที่ สิบเอ็ด เลขที่ สี่สิบหก นะคะ ทำเกี่ยวกับการพัฒนาบุคลิกภาพและร่างกาย เป้าหมายคือการลดน้ำหนักให้ได้ ห้า กิโลกรัมภายใน สิบเอ็ด สัปดาห์ ไปดูกันเลยค่ะว่าแต่ละสัปดาห์จะเป็นยังไงกันบ้าง ค่ะ หน้านี้จะเป็น weekly update ของสัปดาห์ที่ หนึ่ง ถึงสัปดาห์ที่ สี่ นะคะ ในสัปดาห์แรกๆนะคะ ก็จะรู้สึกเจ็บจากบริเวณที่ออกกำลังกายนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ชินแล้วก็ไม่เคยออกกำลังกายติดกันหลายๆวันแบบนี้มาก่อนค่ะ ต่อไปจะเป็น weekly update ของสัปดาห์ที่ ห้า ถึงสัปดาห์ที่ แปด นะคะ จะเห็นว่าใน สี่ สัปดาห์นี้ก็น้ำหนักก็จะลดลงเรื่อยๆค่ะ นอกจากการออกกำลังกายแล้วก็จะมีการทานข้าวกล้องแทนข้าวขาวทุกมื้อ แล้วก็จะมีการดื่มน้ำเปล่าตลอดทั้งวันนะคะ ดื่มให้ได้วันละ สาม ลิตรค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็น weekly update ของสัปดาห์ที่ เก้า ถึงสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะคะ ในส่วน สาม สัปดาห์นี้ก็จะเห็นว่าน้ำหนักลดลงไปเยอะมากค่ะ เพราะว่ามีการนำการกินแบบ ไอ เอฟ เข้ามาช่วยด้วยค่ะ ก็เลือกกินเป็น สิบแปด กับ หก นะคะ ก็คือ สิบแปด ชั่วโมงก็คือจะไม่ทานอะไรเลยค่ะ ทานได้แต่น้ำเปล่าอย่างเดียว ส่วน หก ชั่วโมงก็คือเป็นเวลาที่เราเลือกจะกินข้าวค่ะ สามารถแบ่งได้เลยว่าเราจะกินตอนไหนบ้าง แต่ว่าได้แค่ หก ชั่วโมงต่อวัน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะ น้ำหนักแรกเริ่มเนี่ยก็คือ สี่สิบสาม กิโลกรัมนะคะ แต่อันนี้คือลดมาจาก สี่สิบสาม แล้วก็จะเป็น สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ลงมาเรื่อยๆค่ะ จนปัจจุบันน้ำหนักอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ กิโลกรัมค่ะ สรุปผลจากการทำภารกิจจิ๊กซอว์นะคะ จากการพัฒนาตัวเองภายในระยะเวลา สิบเอ็ด สัปดาห์ ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ คือการลดน้ำหนักลง ห้า กิโลกรัม ซึ่งวิธีหลักๆที่ใช้ก็คือการออกกำลังกายทุกวัน การกินข้าวกล้องแทนข้าวขาว การดื่มน้ำให้ได้วันละ สาม ลิตร และสุดท้ายคือการกินแบบ ไอ เอฟ นะคะ ก็คือเข้ามาช่วยในการให้เป้าหมายสำเร็จเร็วขึ้นไปอีก ในสัปดาห์แรกๆนะคะ ก็จะรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยปรับตัวไม่ทันแล้วก็ล้ามาก เพราะว่าเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน แต่พอเราทำไปเรื่อยๆค่ะ ร่างกายก็จะเกิดความเคยชินและสามารถทำได้ตลอด จนสุดท้ายเราทำสำเร็จได้ตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ค่ะ
สมาชิกในกลุ่ม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำเรื่องการบริหารเวลา อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำเรื่องการบริหารร่างกายและบุคลิกภาพ ทำสำเร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สำเร็จตามเป้าหมายแต่ดีขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องการบริหารเวลา คนที่ทำเรื่องนี้ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่สำเร็จตามเป้าหมายในเรื่องของการนอน เพราะส่วนมากจะกลับมานอนดึกในช่วงสอบกลางภาค แต่อีก สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ทำสำเร็จเป็นกิจวัตรประจำวันได้ทั้งการเข้านอนและตื่นนอน การตื่นเช้า หก คนทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำได้ตามเป้าหมาย เพราะนอนไวแล้วทำเป็นกิจวัตร ทำให้ร่างกายชินดุ้งตื่นเอง เรื่องการออกกำลังกาย สมาชิกสองคนออกกำลังกายตามที่วางแผนไว้ คนที่หนึ่งรวม สิบเอ็ด สัปดาห์ ทำได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ คนที่สองออกกำลังกายได้เยอะ ภูมิแพ้ลดลงมากตามเป้าหมาย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ ในหัวข้อการบริหารร่างกายทำได้สำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ถอดรหัสบทเรียนกลุ่มที่ แปด นะคะ การที่สมาชิกในกลุ่มสามารถทำตาม Smart Target ที่ตั้งไว้ได้ เนื่องจากกลุ่มเรามีความมุ่งมั่น มีวินัย ตั้งใจ และควบคู่ไปกับความอดทน จึงทำให้ได้ผลลัพธ์ตามที่คาดหวัง ถอดรหัสได้ว่า พจมานมุ่งมั่น พจมานมีวินัย พจมานตั้งใจ พจมานอดทน
ค่ะ และในส่วนถัดไปนะคะ ก็จะเป็นหลักฐานการทำงานร่วมกันของกลุ่มเราค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ กลุ่มพจมานขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ